แล้วก่อนมันจะไฟท์แต่ละทีนะกูอย่างง่วงอ่ะ
ผมสั่งให้เปิดไฟ
ระยะใกล้ๆหน่อย เราไม่ถึง
หนักใจว่ะพี่ติ๋มหนักใจว่ะพี่
เฮ้ยพี่แนะนำ เค โอ ดี มาเล่นทางฝั่งซ้ายของถนนนี่ไหม แล้วมันทางมันโล่งไปเว้ยแล้วพื้นที่ในการโดนกักอ่ะ เล่นทางซ้ายถนน
ฝั่งนู้นดีกว่านะฝั่งนู้นเนินแล้วก็มุมร้อยฝั่งที่เอ็นดีจอด
ใช่มันให้เขาเดินมานี่ดีกว่าถ้ามันจะไฟอ่ะ
เนินแล้วก็มุมร้อย
ยืนทำเลให้มันดีๆหน่อยเล่นตรงเนินอ่ะตรงรางรถไฟอ่ะ
มาไหวทุกคนไหวไหวไหว
จังหวะที่มึงจะไปทิ่มกับเขาอะเปียกพี่อยากให้ เองไต่ตองก่อน
ไอ้โนปีมาเดี๋ยวมากับพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ากูเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนจังหวะถ้าเพื่อนได้ศพมันมาเยอะๆเนี่ย แล้วถ้ามันดันมาอีกเนี่ย จะทำไงต่อว่าอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
ไม่ถึงปะ
อยากให้
เข้าใจพี่
คิดเผื่อตรงนี้ด้วย
ฝั่งป้ายเขียว
คิดหลายๆ step หน่อย
ป้ายเขียวหน้าคุกนะมีใครมา
ถ้ามันดันถ้ามันดันมาอย่างเงี้ยก็ก็แค่แบบว่าเราก็ไม่ต้องลุกเราก็แค่แบบย่นย่นลงมาเล่นเล่นตรงบ้านเราแค่นั้นเองพี่ ถูกป่ะ
ไม่เพราะว่า
ถ้ามันถ้ามันทะลุมา
เค โอ ดี ให้พี่สังเกตนะคือชนปุ๊บน่ะคือจะฆ่าได้เยอะมากเลยเว้ยแล้วก็จะวิ่งเอาศพอะกลับมาเท่ากับว่าคนมันจะน้อยคนที่ยืนไฟอยู่มันจะเหลือน้อยแล้วทีเนี้ยมันจะลำบากเพราะว่าระยะเวลาวิ่งกลับมาแม่งไกล บางคนแม่งไม่ได้ส่งไม้ต่อไงเข้าใจปะคือวิ่งวิ่งอย่างเดียวทิ้งวิ่งมาเอาศพตั้งแต่ต้นอ่ะจนมาศพมาวางไว้ที่บ้านเราอ่ะมันใช้เวลานานทำให้คนที่ยืนไฟอยู่มันอาจจะยืนได้ระยะได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ตายอะไรเงี้ย ดังนั้นอ่ะถ้าจะเล่นอ่ะต้องไปไม่ไกลจากบ้านเรา ให้เพื่อ
ใช่ผมผมผมบอกว่าไม่ต้องทะลุสุด
อืม
ก็แบบเปิดเปิดไฟได้ดึงศพมาก็ค่อยก็ค่อยๆแบบย่นกลับมาให้นั่นเอง
บ่อยครับผมหน้าคุก
แล้วกูดูดิ เค โอ ดี เขาบอกเขาซ้อมบ่อยมาเรามาดูกันว่าไหวไม่ไหวไว้น้องมา
ผมสั่งแค่เปิดนะผมสั่งแค่เปิดไฟแล้วก็
ศพกันเยอะๆนะครับศพเขาศพเราฝัดไปเลยครับมาโคอุ้มอ่ะฝัดกันไปเลยอุ้มให้อุ้มให้เยอะๆอย่าปล่อย
ใช้คำว่าฝัดว่ะผมจะสับใหม่
ฝัด
หนูเนี่ยไม่อุ้มเลย
เดี๋ยวถ้าปัญหาเยอะ ถ้าปัญหาเยอะมากเดี๋ยวกูจะไล่ตีให้หมดเลยนะ
ตอรี่ให้อเล็กบอกว่าไปอุ้มมา
มีแก๊ง
ถ้ามีปัญหาเยอะนั่นแหละเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอวัดวัดวัดพลังกับพวกมันหน่อย
แต่ตั้มไหว
ครับ
บอกให้
หรอครับหรอครับ
ผมพูดไปงั้นเลยพี่พูดเอาหน้าไปงั้น คนคนอยู่เยอะ
ไปตั้งเงี้ยก่อนดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดให้เขาฟังก่อน ถ้าแบบว่าสมมติเปิดไฟไงครับพี่คือแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบเปิดเปิดสุดได้ไหมครับแค่แบบว่าเล่นแค่ตรงกลางแล้วค่อยๆย่นกลับมาถ้าเขาแบบว่าทะลุมาเอาศพเพื่อนอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
ถ้าแบบว่าแบบคือคือคือบางคนแบบว่ามันมันมันได้ศพก็จริงพี่แต่แบบมันมันวิ่งแบบเอาเอากลับมาถึงบ้านเลยแล้วตรงกลางไฟมันก็น้อยอะพี่
มึงพูดงี้มึงพูดงี้เล่นเล่นให้ครบระยะระยะปืน
เล่นเล่นแค่แบบว่าคือคือปืนเรามันไม่ไกลพี่พี่เกตว่าคือต้องแบบว่า ต้อง
ไปอย่าไปเกิน
ฉลาดเยอะขึ้นเลย
ไปไกลอย่าไป
อย่าไปเกินแบบมุมปืนเพื่อนที่ยิง
มึงพูดป้าเฮียกูงงไปหมดละ
มันรู้มันรู้แล้วผมบอกว่าอยู่อยู่ให้ปืนยิงช่วยเราได้อย่าไปลึกอย่าไปมั่วถ้าไปต้องไปพร้อมปืนบอกเงี้ย
ไปก็ไปพร้อมปืนไม่ว่าปืนเราบวกสามพี่เราไม่ได้ปืนพัดอะระยะปืนเราเราเราคือเราต้องมองมองมองระยะปืนเราด้วย
ไอ้ตั้มมีอะไรแซว
เพื่อนเก่งๆนะฟังกูนะรอบเนี้ย
แล้วก็ยืนแข็งนะพี่ไม่ต้องวัดสุดนะพี่
ปล่อย
ต้องวัดสุดนะไม่ไม่ต้องวัดสุดนะแค่แบบว่าแข็งแข็งก็พอกลางไฟอะ
เพื่อนก่อนเลยเน้นเพื่อนก่อนเลย
เหมือนลิสงอ่ะ
ต่อให้เห็น
ใช่เหรอเมฆ
กับศพเพื่อนมึงเลือกเพื่อนก่อนนะ
เออ
เลือกเพื่อนก่อน
นะเว้ย
มาโคมาโคกดแม่งไปเลยพี่ฝัดอะฝัดอะฝัดไปเลย
ฝัด ฝัดนะฝัดนะครับ เหมือนเราล้อหลอกเขาเลยวะ
มึงไงตั้ม
เราไม่ได้ล้อหลอกเราล้อเล่น
มึงจะล้อหลอกนะ
โหล้อเล่น
ใครถึงแล้วกดกดรอค้างหน่อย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 
เค โอ ดีสู้ไม่สู้
นะ
ต้อง เค โอ ดี
นะแปะมาครบเปียกมา
ดีดิวะ
ครบครบครบ
มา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 เอาหน่อยเว้ยไปเอาสกอร์มาให้ได้สามสาม
เอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
เอามาให้ได้นะเว้ย
มั่นใจหน่อย
เล่นให้เหมือนไฟแรกหน่อยเล่นให้เหมือนไฟแรกหน่อยกระตือรือร้นหน่อยตบหน้าตัวเองหน่อย เฮ้ยตบหน้าตัวเองหน่อย
พี่ตีพี่ตี
ตื่นเว้ยคิวดี
ถ้าแบบอย่างนี้ต้องต้องกักขวาป่ะเพราะว่าถ้าถ้ากักซ้ายมันมีพับอ่ะ
บุมหน่อยพี่ตี
พี่ตีพี่ตี
บูมแล้วนี่ไง
พี่ตีต้องกักขวาป่ะ
ไหนมันก็ชนะเว้ย
กักขวาใช่
โหลพี่โหลพี่ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้กักกักกักไก่นี่นะกักกักข้างหลังเรานะกักขวาข้างหลังอ่ะ
บอกดิกักกันกักกันบอกบอกดิว่ากักกัน
เฮ้ย เฮียกูเบนอยู่มึงเฮียอะไรวะเนี่ย
เอ้ยตั้ม
มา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 เพื่อนเคียวดีเพื่อน
โดนน็อตเชง
เว้ยเคียวดีซุปเปอร์โซ่
ซื้อ
เพื่อนไอ้เหี้ย
เสียงมันไฮเฟกเลยวะทำไมเสียงมันไฮเฟก
ไหวไหวไหวครับไหวไหวแค่สตินะครับพี่
นี่กาตีกอง กูฮาจากไอเฟกอะว่าไปเปิดมาแล้วตีกอง
กอง
อย่าอย่าตายง่ายนะพี่สำคัญเลยอย่าตายง่ายตายง่ายมันจะเสียคนไป
ไอเบียร์พูดดิอย่าตายโง่
ดึงเพื่อนก่อนถ้าเพื่อน
ถ้าพูดแบบว่าคำศัพท์แบบว่าคำศัพท์ basic นะคืออย่าตายโง่อย่าเป็นตัวฟรีอ่ะพี่
ไอ้ตั้มอะไอ้ตั้มมาตัวดีเลย
มันจะเสียเวลาชุบเพื่อน
ไอ้ตั้มมาตัวฟรีเลยไอ้ตั้มอะ
เพราะไฟเปิดแต่ละเปิดอ่ะเราเราเราเปิดดีพี่แค่ดึงศพช้าเฉย
บอกดิว่าในไฟขอเสียงดังๆได้ป่ะเสียงเสียงแม่งดังกบเราอยากให้มันเสียงกบเรา
ลั่นได้ป่ะเสียงลั่นได้ป่ะแบบลั่นได้ป่ะในไฟอ่ะ
เอาแบบเสียงกบฝั่ง
เฮ้ยไอ้สัตว์มันพูดอะไรเหี้ยพูดไปเรื่อยอะไรเหี้ยรถด่า
ไม่ก็บอกว่าเอาให้เสียงกบฝั่งนั้นเลยเสียงตัวฝั่งนู้นมันมีผลบอกเงี้ยบอกเงี้ย
ไม่เอาไอ้เหี้ยเขาเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไว้ขายหน้าเขาไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อย
อันนี้ก็เรื่องจริงนะถ้าคือ
แต่นี่เรื่องจริงนะถ้าเกิดเป็นกูถ้าเกิดเป็นเป็นแก๊งกูแต่เป็นแก๊งกูกูพูดอย่างนี้จริงอะ บอกเลยนะไอ้มี่
คือพี่ติกับพี่จ้ามาบอกว่าพยายามกบเสียงเขาหน่อยนะพี่อย่าแบบว่าอย่าอย่าเงียบอ่ะอย่าเงียบอ่ะ
อย่าเล่นเงียบอ่ะ
เรื่องนะเคลดีรู้เรื่องนะรู้เรื่อง
อย่าเล่นเงียบครับอย่าเล่นเงียบครับ
แหลมไปเลยมันบัฟแล้วขนาดแล้วก็ด่าแม่งไปว่ะ
แม่งเลยลั่นไปเลย
แต่ผมแนะนำว่าอย่าอย่าเพิ่งด่านะเดี๋ยวโฟกัสเล่นก่อนเดี๋ยวตอน
พี่บอกให้นะจุดเปลี่ยนคือใจฝ่อครับใครใจ
ไม่เชื่อหรอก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  ไม่เชื่อหรอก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 พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยเฮียเรื่องจริง
บาปได้มีสติมีสติ
จะไม่ฝ่อ
ให้มีสติอ่ะ
ติสตอ
อันนี้หักหน้าเกาใหญ่นะได้ไอ้เปียกไก่
ติสตอ
อันนี้อยากรู้ถ้าจอดรถเป็นแนวแนวรถแนวนอนยาวนี้ได้ไหมครับอยากรู้อันนี้
นอนยาว
ไอ้ผมอยากถามมากๆเลยว่าไอ้เซ็กกักศพเนี่ยคือมันมีแบบคนแบบว่าดึงลึกกว่านี้ป่ะ
ต่อต่อรถกันอ่ะ
พี่พี่อรพี่เอ่อพี่ชายพี่ชายพี่ชาย
มันได้ทุกท่า
กลัวไป
พี่ชาย
ใหญ่แล้ว
พี่ชายผมถามพี่ชายหน่อยได้ไหมคือไอ้เทสกักศพเนี่ยมันมีแบบว่าย่นย่นศพลงมาอีกป่ะพี่ชาย
พูดได้ถึงตอนไหนอะ
คุยกับใครอะ
คุยกับพี่ พี่รถเนี่ย พี่รถอยู่ พี่รถอยู่ครับ
ดีเหมือนไฟแรกที่เรากล้า ดีนะที่เราเล่น
มึงเสียงดังเกินไอ้เหี้ย
กล้าได้กล้าเสียได้มันถึงก็มีบาร์ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่พี่พี่เชื่อเดี๋ยวพี่หัวน้ำเงินพี่หัวน้ำเงินครับ
เฮียกูอยากด่ามันไอสัตว์มันด่ากู
อะไรนะครับ
มาด้วยแรงแค้นนะดิ จะตื่นหน่อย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 
สติสติสตินะสตินะอย่าตายง่ายนะสำคัญเลย
เฮ้ยนี่ จอดแนวแบบไหนวะ
อย่าอย่าเพิ่งลองนะถ้าลองเดี๋ยวเผื่อเขาเคลื่อนที่อีก
อย่ามงอย่ามงแค่นั้นเลยอย่ามง
ไฟขอลั่นลั่นกลางไฟขอลั่นลั่น
อิซูซุกูแม่งต้องสู้แล้วว่ะ เฮีย มีแค่อิซูซุเฮียเอาอะไรไปสู้เอาผ่านเขาไว้เฮีย
จัดเลยด้วยตามรถมึง
ไอ้เฮียตามตามคนขับเลยพี่เลิฟ เพราะเอาผ่านผมอิซูซุเอาอะไรเยอะ ผู้หญิงผู้หญิงอยากเลือกอะไรก็เลือกเอา
เอาผ่านเอาผ่านเสียให้แกงน้ำแล้วใช่ไหมก็เลยขับอีซูซุแทนได้ปะ
หลุดจากตั้มอะจากคนรวยๆอ่ะกลายเป็นยาจก
ดูครับพี่อรพี่พี่เอ่อพี่พี่ชื่อไหนพี่หมอเงิน
ชื่อชื่อ แป๊บครับ
แฟบเออพี่แฟบผมอยากถามว่าหลังๆว่าเราแบบว่ามีกักศพลึกกว่านี้ป่ะพี่แบบว่าสมมติเอาศพวางตรงนี้ปุ๊บก็ต้องแบบดึงย่นลงไปอีกอะมีป่ะ หรือไม่มี
ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีใช่พี่ ไม่ค่อยมีหรือ
มันมันเป็น เอ ไอ ครับ
โอเคพี่โอเคโอเค
พี่ต้องใส่ข้อมูลทุกทุกแบบอ่ะมันถึงจะเข้าใจอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
พอเข้าใจครับ
พี่เคยเห็นแบบระบบเอเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรยิงพี่อยู่ในรถอะแล้วพี่ก็ยิงผ่านแบบรถอะพี่เห็นปะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจอดนะเลยพี่ก็ยิงทะลุเลย
ได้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 
จริงจังนะนี่ แม่งไม่สังเกตหรอก แต่พี่คิดดูพวกรถอีซูซุอย่างเงี้ยโอ้โหรถ ด้านหน้าด้านหลังหลบได้หมดอะมิดอะ
พี่ตินั่งหลังตรงเลยอะ
แต่มีคนมาเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอะไรให้แบบพี่ตีวะ
กระบะแคปแม่งแบบ แล้วก็ พ่อกับแม่ไงให้พ่อกับแม่ดิ
โนแคปโนแคปโบ
คิดถึงพี่ตีสมัยไปหาพี่ตีป่ะ
คิดถึงพี่ตีสมัยตอนอยู่นิวซีแลนด์
ไม่มีไอ้เปียกมึงมาหากูที่ไหนเนี่ย
โพธิสารไง
อะไรไม่ใช่ไอ้
ไอ้รู้จริงนะ
ไอ้อะไร
นะโพธิสารรู้จริงนะ
ผมเคยผมเคยไปหาพี่ตีด้วยไงพี่จำไม่ได้เหรอสมัยก่อนอ่ะ
ไปไหน
ไปหาเขาตอนไหนวะ
เออ
อ่าไปหาเขาในนั้นไงในแฟมไง
มาหาพี่นะ
ไปหาพี่ไปหาพี่ตีในแฟมแล้วก็ donate ให้พี่ตีอ่ะจำไม่ได้เหรอพี่ตี
จำได้น้องชายมีมึงนี่แหละ donate ให้พี่สมัยอยู่หู อยู่ค่ายฟ้านู่น
ก่อนอ่ะมึงเอามึงมึงไป อยู่อีกฝั่งของเขา
ผมไม่คิดเลยว่าเราสองคนจะได้มาร่วมรบกัน
ไม่ได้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 
อาจจะบังเอิญเจอแต่เราสองคนตั้งใจ
มึงจะกลายเป็นหัวหน้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เปียกคอยสั่งการ KOD ด้วย
ครับพี่
แผนแต่ละแผน
เพื่ออะไรพี่ตีเพื่ออะไรพี่
เออเออเออแต่มึงสั่งคนเอเคดีเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่กูไม่ใช่
สั่งเลยเฮียแม่งกูไม่อยากสั่งแล้วน่ะ
กูก็อยากให้ชนะเฮียกูอยากให้ชนะกูไม่อยากแพ้
โหพี่เราอันนี้คือเราเราแบบอยากชนะกันไหมครับทุกคน
ไม่จริงไม่จริงอ่ะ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 
ถ้าถ้าอยากชนะฟังฟังฟังเยอะๆนะฟังเพื่อนเยอะๆนะอย่าหูดับนะครับพี่
หัวท้ายเยี่ยบอลมาอีกนะรถนี้ไม่มีตัวหา
สุดท้ายแล้วเธอไม่โก
อย่า อย่า
เปียไม่จะหัวเราะทำไมวะไอ้เหี้ยหัวหน้าก็ต้องเข้มเว้ย
เล่นก่อนก็ขำดิ เล่นก่อนดิ
นะคะเดี๋ยวเต็มน้ำให้นะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามอึ๊บ
สมมติว่าเราเราซื้อของเงี้ยครับแล้วเรามีหนึ่งพันอ่ะแล้วเรา
แล้วหนึ่งพันอ่ะแล้วเราก็
เปลี่ยนเงินจะได้เป็นเงิน
ท้อแหละอ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยเปียกอ่ะหัวหน้าอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่ยอมลงเลยว่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะไฟวะเนี่ยกูนอนแล้วนะไอ้กูนอนแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเครียดแล้วแม่งนานที่ผ่าน
เออนานจริงเว้ยแต่ละไฟอ่ะกูแบบไม่ชอบเลยว่ะมันควรจะมีกำหนดไฟนะเว้ย
ฮัลโหลครับ
แบบว่าไฟนึงควรต้องลงได้แล้วแล้วควรจะไฟกันเลยภายในห้าที
ฮัลโหลครับ
ได้ครับพี่แต่เราไม่ได้เล่นบท
พัสวี พัสวี
มานัด
ไม่มาคิดไม่ใช่พี่
ไผ่พี่ลมพร
พี่ พูดได้ใจ
มนแคน พี่เสดิร์ด
ลง
แล้วถ้าติด
มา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 
ขยับอีกนิดได้ป่ะขยับอีกนิดได้ป่ะปืนคอมปืนได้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 สวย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 
เฮ้ยใกล้ไปเปล่าใกล้ไปเปล่าเว้ย
ไม่เกินไม่เกิน
เฮียใกล้ไปเปล่าวะ
สวย